คุณนายมากวันนี้
อ๋อ
พอดีว่านี้เป็นผู้ช่วย นะคะ
รู้สึกแบบนั้นเลย
ก็ประมาณนั้น
วันนี้มากับคุณนายคือทำไมเราถึงใส่อันนี้ไม่ได้อ่ะ
เราควรพูดเบาๆเพราะว่าคุณนายไม่ชอบเสียงดัง
อยากจะใส่ก็ใส่ได้ค่ะไม่มีใครว่าจะใส่ไหม
คุณเกี่ยวแหวนดิฉันนะคะ คุณอย่าเอายาดมดิฉันไปดม
พอลองหน่อยครับ ทุกคนในเมื่อเรามากับคุณนาย วันนี้
ตัดผมหล่อจัง
เป็นทรงของ แม่มาลูโกะ
แม่มารุโกะ
วันนี้เราก็เลยมาเป็นคนดูแลเขานะครับ เราต้องใส่ชุดที่เหมาะกับเรา
โทษนะเป็นพระคุณนายมี ไม่ได้มีบริการนะมีอะไรก็ไม่รู้
วินเหมือนพี่วินอะ
เหมือนพี่วินมาอยู่ดูแลแปลกๆทุกคนกดแชร์กดช็อปกดใจกดอะไรให้หนูหรือยัง
อย่าขวางทางอย่าขวางทางหลบไปหลบหลบไปหลบไปอย่าขวางทาง
ฟาดหน้าเลยสิจ๊ะ ตรงไหนเป็นก้อน
อะไรอ่ะ ทุกคนจริงๆอ่ะเราบีบกันว่ามันจะไม่หยิกขนาดนี้แต่ตัวบอกว่าไม่เป็นไรหรอกอีกแป๊บเดียวมันก็คลาย แล้วตอนนี้มันเป็นเส้นมาม่าไปแล้ว คือจะบอกว่าผมวันนี้มากับสินค้าวันนี้
ยังไง
ขอกระปุกนั้นหน่อยได้ไหมครับทุกคนรู้